เอาเรื่องเห็นเอาเสีย
นะครับ ลูกค้ามาตามอีกแล้วให้ไป ปั่นข้าวหวานไว้แล้วนะครับเมื่อกี้ฝนมานิดหน่อยทำให้ตกใจ ฝนมาให้ตกใจเล่นไปงั้นนะเนาะ
ผมเพื่อนเล่นเป็นเนาะ
ใคร
เรื่อง
โอ้
รู้ว่ามีรถแล้วให้เรารอได้ยังไงวะ
เออ
เออ ลูกเมียก็จะด่าอีกแล้วลูกเมียด่าตั้งเข้าเสียอีก <laughs> เสียเลยดิลูก
เออ แมน เออลูกเมีย
โอ้ยมันจะเกิดมันไปอยู่ใต้วันไหนรถเขาเขาปั่น
ลูกเมีย
รถไปอยู่ ปั่นหน้า หน้าซอยมัน ฉันส่งหรือยังเหรอว่าเพิ่งถูกไหมวะ
เออ
ไปถ่ายอยู่หน้าเด้อ
ไปรอเลยไปรอเลยเดี๋ยวตามไปนะครับเดี๋ยวตามไป เสร็จงานนี้นะครับงานนี้เก้าไร่ก็เสร็จ เสร็จแล้วก็ต้องไป เนาะ ลูกค้ามาตามแล้วครับลูกค้ามาตามนะครับผม นี่อีกวิ่งอีกสี่รอบครับ ประมาณสี่รอบ วิ่งอีกสี่รอบก็ เสร็จ นาของอบตนะ นาประธานอบตนะครับผม อบตตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์อดีตนะครับอดีตนะครับผม ก็วัน ประมาณ สี่โมงเช้านะครับผมวันเสร็จสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าแล้วก็ทีนี้บ่ายบ่ายสองมาฝนตกนะครับก็ปั่นได้เกือบ เหลืออีกสองสามงานนี่แหละฝนตกมาเนี่ย เนาะ ตกมาก็มีน้ำนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ ดินยังแข็งยังร่วนดีอยู่ ไม่เป็นตม ปั่นได้สบายๆแต่รถมันจะกระโดดหน่อย เออ เออ รถจะกระโดดหน่อย ห้าสิบแรงครับผมห้าสิบแรง ปีนี้ปีแรกที่รับงานนะครับผม ปีแรกที่รับงานนะครับ ก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับผม คล่องตัวดี ความมันความเร็วจัดจ้านดีนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องพละกำลังอาจจะสู้ ของอันอื่นเขาไม่ได้นะครับผม แต่เรื่องความเร็ว ความปราดเปรียวยกให้เขาครับ คล่องตัว ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ รักทุกคนนะครับผม ฝนทำท่ามาอีกแล้วนะครับทำท่ามาอีกแล้วโอ้ยเนาะประเทศไทย เหนื่อยใจจริงๆกับสายฝน